สวัสดีจ้า พบกับคุณป้าขาเลาะอีกแล้วนะคะ เมื่อวานนะคะก็มีดราม่าคลิปดราม่าแบงค์พันใหญ่เท่าฝาบ้านนะคะ แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสนะคะ ก็มีดราม่าอีกรูปแบบใหม่ มาโต้แย้งว่า อ้าวได้แบงค์ร้อยอ่ะก่อนอื่นพูดให้ฟังก่อนว่าได้มาแล้วแบงค์ร้อยรุ่นใหม่ดราม่านักหนาว่าเหมือนแบงค์พันทำไมไม่คิดว่ามันเหมือนแบงค์พันแม่ค้าจะทอนผิดพ่อค้าโจ๊กทอนผิดอ่ะดูในข่าวมานะอันนี้ก็เป็นแม่ค้านะคะถามว่าเนี่ยแถวที่อยู่ในอำเภอที่อยู่หาไม่ได้กดไม่ได้นะจ๊ะกดไปก็มีแต่แบงค์เก่าๆแบงค์ร้อยเก่าๆแบงค์500เก่าๆออกมาก็นี่ไปกดในตัวจังหวัดนะคะให้ลูกไปกดมาจริงๆก็จะกดมาลูกก็จะกดมาเยอะอยู่แต่ว่ามันมีคนรอคิวกดแล้วมันไม่ได้กดรถข้างนอกดังมันได้กดได้ทีละ400มันถึงจะได้แบงค์ร้อยถ้ากด500หรือ1,000มันจะออกเป็นแบงค์เก่ามาให้ถ้าอยากได้แบงค์ร้อยที่เนี่ยต้องกดทีละ300 400 200ลูกก็กดไปทีละ400ประมาณ4เที่ยวนะเกรงใจคนข้างหลังก็เลยได้แค่นี้แต่จะบอกอะไรให้ไปลูกก็พลาดไปใบหนึ่งแทนที่จะได้แบบว่าอันนี้มันเป็นหมวด9ทอทงใช่ไหมแล้วมันก็จะมี69 69ข้างหลังอ่ะใบหนึ่งไม่ได้มาได้เป็น6968เนี่ยแต่ว่าให้ดูก็คงดูไม่ได้เพราะว่ามันเป็นกล้องหน้ามันจะกลับหน้ากลับหลังอะไรจะงงกันนะอันนี้ก็โชว์เงินนิดๆหน่อยๆได้แค่1,000 เดียวนี่แหละเดี๋ยวมีโอกาสก็จะไปหากดเพิ่มอยู่เผื่อจะโชคดีได้ตัวเลขสวยๆมาไว้เป็นในคอลเลกชันนะคะส่วนอันนี้ก็มีอยู่1,000นะคะจริงๆก็จะเอาสัก 3-4 พันเดี๋ยวค่อยๆไปหาเติมเอานะคะถ้าไม่โดนเศรษฐีกวาดต้อนเข้าไปในเซฟเขาก่อนนะคะ20 ล้านฉบับก็จะเป็นเงินราวๆ 2,000 ล้านนะคะไม่ใช่2 ล้านล้านนะบางคนบอกว่าโอ้โห20 ล้านพิมพ์10 20 ล้านใบตีเป็นเงิน2 ล้านล้านไปคูณเลขใหม่เถอะนะมันแค่ 2,000 ล้านจ้ะแล้วมาดูส่วนว่าโอ้ยเดี๋ยวจะเงินเฟ้อ เขาผลิตเงินทุกวันนั่นแหละอย่าไปคิดว่ามันจะฟุ้งจะเฟ้อประเทศอเมริกาประเทศอังกฤษอะไรที่ไหนก็ผลิตเงินออกมาเป็นธนบัตรหมุนเวียนทุกวันเขาผลิตอันเก่าเก็บไปอันไหนชำรุดอันไหนผุพังเขาก็ ทำลายทิ้งไป นะ
การผลิตแบงค์มันต้องดู ทองสำรองคลังด้วยว่า มีเท่าไหร่มันได้ทำการผลิต ก็ผลิตก็รู้ก็ดูหรอกนะ
ใช่ไหม ใครก็จะมาให้ประเทศล้มละลาย อย่าไปคนแบบว่าโอ้ยจะกลัวเหลือเกินนะคะห้ามกลัวประเทศล้มละลายนะคะเศรษฐีจะกลัวมากกว่าคุณอีกเพราะว่าเงินเขาจะเป็นเศษกระดาษเลยนะคะถ้าเราอ่ะอย่างป้าเนี่ยโอ้ยมีที่5 ไร่ 10 ไร่ก็เงินเฟ้อเงินเหมือนกระดาษเหมือนประเทศเวเนซุเอลาน่ะใช่ไหมปลูกพริกปลูกมะเขือกินอ่ะก็ไม่ตายแล้วเลี้ยงปลานิลนะคะโอ้แต่ว่ายังว่าแหละปลานิลเดี๋ยวก็ กินของแสลงใช่ไหม กินหอยเชอรี่กินแมงดานาเงี้ยกินเป็นเปล่า ถ้ากินไม่เป็นก็สงสารอยู่ค่ะจะอดตายนะคะ ก็นั้นก็ เป็นเรื่องที่น่าสงสารเหลือเกินนะคะอันนี้มาเปรียบเทียบกันดีกว่านะ เดี๋ยวดราม่าเกิด <laughs> อันนี้ก็คือแบงค์พันรุ่นที่ว่ารุ่นสุดท้ายของในหลวงรัชกาลที่9ป้าเอามาเปรียบดูให้ดูว่า มันจะเหมือนแบงค์ร้อยไหมนะ4 นาทีเข้าไปละ อันเนี้ยอ่ะแบงค์ร้อย แบงค์ร้อยชนิดละร้อยสีเหลืองเดี๋ยวป้าจะมีวิดีโอนะให้ดูนะว่ามันเปรียบเทียบชัดๆอันเนี้ยมันอาจจะไม่ชัดเพราะมันเป็นกล้องหน้ากล้องหลังนะ อ่ะ มาดู นี่กลางคืน แสงน้อยๆดูว่าเหมือนไหม แบงค์พัน กับแบงค์ร้อย นะคะแสงนีออนริบหรี่ริบหรี่ ไม่ได้ใช้แสงเยอะ นะคะ ดูว่าสี เทาแบงค์พัน สีเหลืองแบงค์ร้อย นะคะแล้วก็ให้ดูอีกธนบัตรอีก แบงค์พันรุ่นนี้ อ่ะ เหมือนไหม ต้องหลงไหม ต้องคิดว่าแบงค์ร้อยเป็นแบงค์พันไหม นี่อันนี้พูดในแบบว่าฐานะแม่ค้านะ ไม่ได้พูดในฐานะคนอื่น แต่แม่ค้าที่แบบว่าขายแบบว่าอุตลุดอ่ะ นับทั้งแบงค์เล็กแบงค์น้อยนับทั้งเหรียญนับทั้งแบงค์ใหญ่ นะคะ แบงค์ร้อยสีเหลืองชัดเจน อ่ะ รีบๆลนๆขนาดก็ต่างกันอยู่ สีก็ต่างกันอยู่ ถามว่ามีโอกาส พลาดไหม ถ้าเราไม่มีสติอะไรก็พลาดได้ทั้งนั้นแหละ ใช่ไหม เราต้องมาดูว่าพลาดเพราะอะไร พลาดเพราะเรารีบพลาดเพราะเราเลินเล่อ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะต้องโทษตัวเองด้วยอย่าไปโทษระบบอย่าไปโทษคนอื่น นะคะ อันนี้ให้ดู เนี่ย ขนาดมันก็แตกต่างกัน แล้วก็สังเกตนะจ๊ะ แบงค์พันเลขศูนย์เนี่ยจ๊ะ3ตัว แบงค์ร้อยนะจ๊ะ เลขศูนย์2ตัว แกบอกว่าโอ้ย เดี๋ยวคนตาบอดไม่รู้มีดราม่าอีกนะโอ้โหตาบอดนี่กูปรับทุกข์ใหญ่เลยไม่ใช่ค่ะตาบอดจริงๆเขาดูตรงนี้ นี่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  นี่คือที่คนตาบอดเขาจะรู้ว่านี่คือแบงค์ร้อยใช่ไหม นี่คืออักษรเบลของคนตาบอดทำไมเราให้เงินเขาแล้วเขารู้ไม่ทอนผิดอ่ะเวลาเราซื้อรถคนลอตเตอรี่ตาบอดจำได้ไหม เขาดูตรงเนี้ย เนี่ยอย่างแบงค์พันรุ่นเก่าของในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยเห็นไหมเขาอยู่ตรงนี้เห็นป่ะ เนี่ยคืออักษรเบลเขารูปเขาคำตรงนี้ อันนี้ก็มาดู อ่ะ ไม่เกี่ยวอันของรัชกาลที่9อาจจะไม่เหมือนเพราะว่ามาเหมือนรัชกาลที่10อ่ะ เหมือนไหม คล้าย มันก็คล้ายหมดแหละแบงค์ดอลลาร์ยิ่งเหมือนเลยสีเดียวกันเลย ถ้าไม่สังเกตอ่ะคนอเมริกันคงจะแบบว่าโอ้ยถังแตกตายแหละมีห้องแบงค์พันดอลลาร์แล้วไปจ่ายเหมือนแบงค์20ดอลลาร์อย่างเงี้ย ใช่ไหมเดี๋ยวมีผัวอเมริกาก่อนเดี๋ยวจะแบงค์ดอลลาร์มาเปรียบเทียบให้ดูว่ามันเหมือนกันไหมนะ แต่ว่าคงจะไม่มีอะไรชีวิตเนี่ยแก่แล้วนะคะพูดไปเรื่อยๆแหละขำๆไอ้ทีนี้ก็เลยให้ดูเนี่ย แบงค์ พันมีเลขศูนย์3ตัว แบงค์ร้อยมีเลขศูนย์2ตัว ส่วนขนาด ต่างกัน สี อ่ะชัดๆนี่ไฟธรรมดานะไม่ได้ไฟสปอตไลท์ LED นะคะ ถ้าเกิดว่ากลัวทุกคนเนี่ยมีมือถือแหละนะกลัวจ่ายผิดกลัวทอนผิดตั้งสตินิดนึงถ้าอยู่ในที่มืดเอา มือถือออกมาเปิดไฟฉายและส่องดูจำนวนเลขศูนย์นะถ้าว่าสีมันคล้ายกันทั้งสีเหลืองกับสีเทาเนี่ยคือมันคนละโทนเลยสีคนละอย่างเลยก็แต่ในเมื่อบอกว่ามันเหมือนกันมันคล้ายเหลือเกินเดี๋ยวกลัวจำนวนจะจ่ายผิดทอนผิดทอนถูก เนี่ยก็มีปัญหามาให้ปัญหานะคะก็มีไว้แก้นะคะ อย่าให้คนอื่นจะแก้ปัญหาให้เรานะคะเราต้องแก้ปัญหาเองไม่ใช่จักรวาลจะหมุนรอบเรานี่ไม่ใช่นะ สรุปแล้วป้าว่าดราม่าแบงค์ร้อยเหมือนแบงค์พันมันก็แค่เรื่อง ทำให้ดูเพราะว่า ไม่ได้โชว์ พูดในมุมมองแม่ค้าพูดในมุมมองถ้าเกิดว่าธนบัตรใบเนี้ยออกมาหมุนเวียนแต่ไม่รู้ว่าเขาทำเป็นที่ระลึกหรือเขาจะเอาหมุนเวียนนะป้าก็ไม่รู้ถ้าหมุนเวียนก็ แต่ผู้พูดกันในตลาดเขาก็บอกกันแหละว่าโอ๊ย มัน ไม่หมุนเวียนหรอก นะคะขอบพระคุณที่รับชมและพบกันใหม่นะคะ ดูว่า จะพูดเรื่องดราม่าอะไรอีกนะก็พูดไปกันแหละดราม่าก็ส่งกระแส นะ แล้วก็พบกันใหม่สวัสดีจ้า